นอกจากยืนประกบนักแสดงคู่ขวัญอย่างเข้มมุกดาแล้วนะคะ งานนี้พี่ชายชาตโยดม ยังได้ยืนบนเวทีเดียวกับนักแสดงระดับ A-list จากประเทศสิงคโปร์คือปีแอร์พังและเอมี่เจเจิงด้วยค่ะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทวิน ร่างฉันวิญญาณเธอ เป็นซีรีส์ร่วมทุนสร้างระหว่างไทยและสิงคโปร์ค่ะแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตของพี่ชายชาตโยดมด้วย หลังอยู่ในวงการบันเทิงมามากกว่า 30 ปีนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับต่างประเทศ แล้วก็ได้บินไปถ่ายทำถึงสิงคโปร์ โดยมีทีมงานเบื้องหลังเป็นชาวต่างชาติเกือบทุกคนค่ะ พี่ชายเล่าว่าไม่ง่ายเลย โดยเฉพาะในเรื่องของภาษา เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ต้องพูด 3 ภาษาด้วยกัน นอกจากภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ
ไม่ได้ native ขนาดนั้นก็ยังเป็นภาษาที่สองอยู่ที่สาและยิ่งภาษาจีนเนี่ย ไม่กระดิกหูเลยแม้แต่นิดเดียว
ต้องไปฝึกไหมคะภาษาจีนมันก็จะ
คาราโอเกะครับคาราโอเกะเลยครับ คือจะมี ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาคอยประกบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พูดได้ฟัง แล้วชายก็เลียนเสียงไป แล้วพอพูดออกไปปั๊บมั่นใจมากว่าถูกต้องหันมาคัดไม่ถูกเลยครับเมื่อกี้
นอกจากได้ร่วมงานกับต่างประเทศแล้วนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่พี่ชายบอกว่าได้ทำอะไรใหม่ๆค่ะ หลายอย่างเลย หนึ่งในนั้นคือการขายของออนไลน์ พี่ชายทำคุกกี้ขายนะคะ แต่ว่าเป็นมือใหม่หัดขายของหัดปักตะกร้าก็ต้องเรียนรู้เยอะเหมือนกัน เรื่องนี้ก็มีภรรยาคนสวยก็คือพี่วิกกี้สุนิสาเจตคอยสอนค่ะ เพราะว่าการไลฟ์ขายของในแอปพลิเคชันมีหลายอย่างที่ห้ามทำเรื่องนี้ก็ต้องทำความเข้าใจ เพราะอยากจริงจังในการหาเงินบนช่องทางนี้ค่ะ
ทุกอย่างมันก็จะต้องมีเหมือนการเรียนรู้ใหม่เหมือนเป็นโลกใหม่ที่เราเข้าไปแบบโอ้โหตื่นเต้นจังเลยโอ๊ยไม่ได้พูดไม่ได้นี่ <laughs> แต่ว่ามีคุณครูที่ดีคือคุณภรรยา <laughs> ภรรยานี่คือกี้เขาแบบไลฟ์ขายของมานานมากแล้วเป็นปีแล้วน้าชายก็แบบไปแอบดูอยู่ข้างหลังว่าแบบสักพักหนึ่งก็แบบแอบโผล่หน้าไปแล้วไปคุยกับเขาด้วยว่าแบบพอจะทำได้หรือเปล่าแต่นั่นน่ะคือแบบโรงเรียนเข้าโรงเรียนเลย
การเปิดรับสิ่งใหม่ๆอาจจะยากแต่พี่ชายบอกเรียนรู้ได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าโลกออนไลน์จะเป็นอีกช่องทางในการหารายได้ จากนี้ก็จะพยายามเสิร์ฟคอนเทนต์นำเสนออีกมุมนอกเหนือจากงานแสดงให้แฟนๆได้เห็นความสามารถที่ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ